สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ป้อกำนันเยียะ
ครับ
หมูทอดนะเจ้าเดี๋ยวหื้อผ่อเนี่ยหื้อผ่อลอ
หมู ครับ
<laughs> น่ากินก่ออีนะ
หมูทอด
หลายวันบ่ได้อัดคลิปนะเจ้าเพราะว่า
กระเทียมครับ ครับ
ป้อกำนันบ่ค่อยสบายนะเจ้าวันนี้ก็ดีขึ้นละ
ครับ เมื่อยๆครับ ไม่เป็นไรมาก
ลุกขึ้นมาเยียะกับข้าวเองแสดงว่า
<laughs>
แข็งแรง
มันอากาศมันร้อนล่ำเนาะ มันร้อนล่ำอ่ะโอ้โหนั่งไหนก็บ่ม่วน
<laughs> อากาศมันร้อน
มันก็เลยทำให้บ่ค่อยอยากเมื่อยเนาะ อากาศมันร้อนล่ำนะฮะ วันนี้ก็หมูกระเทียมครับ หมูกระเทียมเนาะ
ลุกมาทำหมูกระเทียม
นี่กระเทียม เนี่ยกระเทียมนะ ทอดกระเทียมไว้นะเดี๋ยวเราก็กินนะ
น่ากินขนาดเดี๋ยวจะนึ่งข้าวท่านะเจ้าเดี๋ยวอู้กันไปเลยคือป้อกำนันโชว์เลยฝีมือ
ครับครับ <laughs> ก็อย่างนี้แหละครับ ก็วันๆก็ ช่วงนี้บ่คล่ำได้ออกเพราะอากาศมันร้อนแก่เนาะ โอ้ มันถึงนั่งไหนก็บ่ม่วนนะมันเป็นหยังอะ ว่าซื่อๆเนาะ นั่งไหนก็ได้ม่วน 40 องศาเนาะ เออ
นี่ได้มะม่วงแก่นหนึ่ง
38 40 องศา
เดี๋ยวจะนึ่งข้าวกิน กินข้าวกับมะม่วง
ครับ
แล้วก็กินกับหมูทอดกระเทียม
มะม่วงครับ หมูทอดครับ หมูทอดกระเทียม
ลองจิ้มผ่อลอขอลำก่อน
ครับ ก็เลยว่าเนี่ย ช่วงนี้อาหารการกินก็เลยใครกินหยังก็บ่ค่อยลำเนาะ อากาศมันร้อนแก มันเป็นหยังอะ
กินหยังได้น้อยเดียว
กินน้อยๆครับ
คำสองคำก็อิ่มละเอีย ก็เลย
มัน
บ่มี
เหมือน บ่อยากหยังสักอย่างอะเนาะ
อารมณ์หยังสักอย่าง
มัน <laughs> เยียะก๋านก็บ่ได้เยียะได้น้อยๆเยียะกำก็ยังอะ เพราะมัน อากาศมันร้อนแกเนาะ พอเราแดดจ้าขนาดนักกับเดียวเนาะ
แต่
เฮ้ย
คืนก็ฟ้าฮ้องแต่ว่าบ่ตก
ครับ ฝนบ่ตกอะ
ฮ้องขนาดแล้วก็มันฮ้อน
แม่น
มันอบ มันอ้าว มันบอกบ่ถูก
มัน บอกบ่ถูกเลยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เลยว่า ถามว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่ มันก็อยากอยู่ แต่ว่าซื่อๆมันอากาศอย่างอี้เนาะ กินหยังก็บ่ค่อยลำ มันนั่งไหนก็บ่ค่อยได้ม่วน
จวนไปกินอันนั้นอันนี้ก็ว่า จะกินได้บ่เฮ้ยนะ <laughs> กินได้แต่ได้อะ
ก็
น้อยเดียว
ถ้วยหนึ่งกินเนี่ยสัก 20% <coughs> เหลือ 80% น่ะ ก็เลยบ่อยากไปนั่งกินไหนเนาะ
ถ้าสั่งมาจานหนึ่งก็
ครับ
กินเหียสักสองสามคำ
นั่นก็เสียดายเนาะ
ก็เสียดาย
มันก็เลยแต่ปกติบ่จะลำออกไปกิน เนี่ยก็มีเวลาว่างนี้นะ เพราะว่ามันอากาศร้อนเลยบ่ค่อยยะหยังเนาะ
ภูเขา
ครับ
หันชัดขนาดเลยหั่น
เนี่ย
โอ้ลมมาละลมมา
ก็เพียวหมดอะ ลมมาละดีหน่อยเนาะ ลมมา
เห็นภูเขาชัดเจนเลย
<coughs> แต่มะม่วงก็แก่นใหญ่ใหญ่โอ้แก่นี่ก็แก่นี่น่าจะเน่าแล้ว อากาศมันร้อนแก่เนาะ
นี่มะม่วงแก่นใหญ่เฮาเนี่ย
กิโลปลายแล้ว
น่าจะใกล้แล้วแหละน่าจะใกล้ที่แบบว่า
ครับ
ได้เก็บเนาะเดี๋ยวปอกำนันพ่อนะว่า
ครับผมครับผม นี่ครับ
เป็นจะไดนี่
โอ้ลูกมันเริ่มเลยอะ
มันเป็นลูกที่แบบว่าโอ้โหใหญ่ที่สุดใน
<laughs> ในต้นนี้นะ
ต้นนี้แล้วก็ได้แกะพอเนาะ
โอ้
เนี่ย แต่เก็บก็
ครับครับ
กลัวมันบ่แก่
เนี่ยโอ้ลูกใหญ่จริงๆเลยเนี่ย
<laughs> ลูกยังใหญ่อะน่าจะโลปลายโลนั่นปุ่นอะ
โอ้ กิโลปลายแล้ว วนท้วนเลย
ไง ลม
มาถ่ายอย่างพี่นะ
มาก็บ่ตกบ่หยังสักอย่างไง
พอแล้ว
เหมือน
ผมมันอยู่ใกล้
กับเอามาห้อยไว้นี่นะ
ครับ
นี่
ดูแล้วเหมือนเอามาห้อยไว้
<laughs> เหมือนเอามาห้อยไว้
ครับผม
นะ ก็จะมีเนี่ยหลายๆแก่นอยู่
เดี๋ยวรออีกสักหน่อยก่อน เนาะ
รอแหมสักหน่อยหนึ่งเนี่ย
ก็ห่อไว้
ห่อไว้บ่ห่อเดี๋ยวอัน แมงหยังวะ
มันท้อง
แมงวันทองจะมาเจาะถ้าเจาะปุ๊บเป็นแมงละ บ่ได้กินละนี่นะต้องห่อไว้อันบนห่อบ่ตึง
ครับผม
<laughs> อันบนห่อบ่ตึงอันไหนที่มันร่วงมาหรือว่ามันแก่เฮาก็เด็ดเอามากินเด็ดเอามากินเนี่ยจ้ะ
ว่านะ <coughs> อากาศร้อนนี่ตอน
อากาศร้อนบ่ร้อนน่ะอีดู
ทางบ้านพุ่นทางบ้านหมู่เขาให้ฮ้อนบ่ฮ้อนหมูเด้อ
นก <laughs>
ไม่ฮ้อนได้ละเนาะ
อีดูนกเนาะนกน่ะอากาศร้อนล่ำน่ะ
ครับ
ตกจากไอ้กรงน่าจะลงมา โดนไม้เสียบ ตายไปแล้วโอ้สงสารมากๆเลยอากาศมันร้อนเนาะเฮาก็บ่ได้อยู่บ้านไปอยู่กับลูกที่หอปิ๊กมานกตายโอ้เสียดายขนาดเลยตื่นเช้ามานี่คือจะ นกเนี่ย จะเป็นเสียงปลุกอันหนึ่งที่ปลุกเฮาตลอดตึงวันตื่นเช้ามานี่ป๊าป๊านะเขาจะเรียก พ่อกำนันนะทุกเช้าเรียก
ครับ
นกเนาะ
นะ
นกอ่ะทุกเช้านะจะเรียกป๊าป๊านะเรียกป๊าเรียกขาว
ครับผม
นะทุกเช้าเลยเดี๋ยวนี้มาไม่ได้ยินเสียงละนกตายแล้วนะ คิดถึงนก <laughs> อยู่ด้วยกัน2 ปี 3 ปีแล้วมั้ง3 ปีช่วงสงกรานต์เมื่อปีก่อนก่อนนู่นน่ะก่อนโควิดนะ นั่งสังสรรค์กันนั่นแหละแบบสงกรานต์อยู่ๆนกน่ะก็มาเกาะไหล่เราแล้วก็มาเกาะแขนคือไม่ไปไหนอ่ะมาจากไหนไม่รู้มาเกาะวนเวียนเกาะอยู่กับเรานี่เอ๊ะก็ว่าแปลกนกนี้มันน่าจะเป็นนกเลี้ยงไม่ใช่นก ทั่วไปอะไรเงี้ย ก็ จับใส่กรงพอจับใส่กรงก็สงสารเขาก็อยากจะปล่อยเอาเปิดกรงให้ออกก็ไม่ออกอีก บินไป บินไปแล้วกลับมาเหมือนเดิม บินไปก็กลับมาเหมือนเดิม ก็เลยต้องใส่กรงแล้วก็ปิด ต้องปิด ไม่ปิดไม่ได้ เพราะว่ากลัวงู กลัวนู่นกลัวนี่นะ หลายอย่าง ก็เลยต้องปิดไว้ เปิดเมื่อไหร่ก็บินออก บินออกแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ก็เลยต้องเลี้ยงไว้ ก็หลายปีแล้วนะ น่าจะแบบเขาแก่ตัว เขาแก่ตัวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็เลยเสียไป กลับมาปุ๊บนกตาย โอ้ เสียดายมากๆ อันนี้ เซียนทอ <laughs> เซียนทอ ได้มาลูกหนึ่งค้างต้น ค้างต้น ถ้าสุกนี่ได้กิ๋นกับข้าวเหนียว หอมๆ เลยแหละ แต่วันนี้นึ่งข้าวเหนียว กิ๋นกับหมูทอดนะ กิ๋นกับมะม่วง มะม่วง 3 ปี๋ต้นเก่าก็เสียดายอยู่เหมือนกั๋น เสียดายอยู่เหมือนกั๋น เป๋นมะม่วง 3 ปี๋ตี้กิ๋นกับข้าวตลอดตลอดนะ นี่ พ่อครัวอีกละ ตึงบ่อยู่บ่ยั้งนะ ตึงบ่อยู่บ่ยั้ง เยียะโน่นเยียะนี่ เจ็ดปู๊นเจ็ดเพ ตึงเยียะแล้วเยียะแหมเนี่ย หน้าตี้ของเฮาก็แค่นึ่งข้าว <laughs> รอข้าวนึ่งกำนะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งมันถึงจะลำเนาะ กิ๋นข้าวหุงมันก็บ่เปิง มันก็ นี่เซียนท่อนะเจ้า ฝากติดต๋ามเฮาสองคนตวยนะเจ้า คู่รักต่างวัยนะเจ้า เนี่ย ห่างกั๋น 50 ปี๋ บ่ได้อัดคลิปบ่อยๆ บ่ได้อัดคลิปเมินเนาะ ต้องกราบขออภัยตวยเนาะ บางเตื้อก็มันแบบจะใดอะ พอเฮาบ่สบายหรือว่าหยังเนี่ย ก๋านตี้เฮาจะถ่ายอย่างนี้ มันหน้าต๋ามันบ่สดชื่น มันก็เลยทำหื้อบ่โอเคเต้าใดเนาะ เดี๋ยวจะใดก็มาอัปเดตกั๋นเรื่อยๆ นะเจ้า นี่ <laughs> ดูครอบครัวของเฮา ดูครอบครัวของเฮานะเจ้า เนี่ยมันเป๋นชีวิตตี้ประจ๋ำวันของเฮา แต่ละวันเยียะหยังพ่อง กิ๋นหยังพ่องเยียะเจ้า กิ๋นหยังก็บ่ค่อยลำก็เลย <laughs> ช่วงตี้มันกิ๋นข้าวลำๆ เดี๋ยวก็มาถ่ายหื้อผ่อนะเจ้า <laughs> เดี๋ยวจะได้โอเคเนาะ นะเจ้า ลาไปก่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า อ่ะ ป้อกำนัน จบคลิป <laughs> จบคลิปนี้ ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณครับ ตี้รับชมนะเจ้า
อันนี้เนี่ยข้าวต้มกิ๋นตวย ข้าวนึ่งตวย
<laughs>
เนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ